เลือกตั้งครั้งใหม่นี่ใช่ไหมฮะเลือกตั้งสสครั้งใหม่ใช่ไหมครับ ผมทายเอานะครับ ผมทายเอานะครับ ทายเอานายกรัฐมนตรีคนต่อไป มีสองชื่อครับ ไม่ท่านอนุทินชาญวีรกุลก็อาจารย์เชน นะครับ ไม่ท่านอนุทินชาญวีรกุลก็อาจารย์เชน ผม วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ครับคือหนึ่งเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ย เขาประกาศมาแล้วว่าเขาไม่ร่วมงานกับพรรคของท่านธรรมนัส กล้าทำมันก็ทำให้เสียงหายไปเลยพรรคกล้าทำอาจจะได้ 40-50 เสียงนะครับ แต่พรรคเพื่อไทยนี่เขาพร้อมจะร่วมทุกพรรคนะ พร้อมที่จะร่วมกับทุกพรรคนะครับภูมิใจไทยก็พร้อมจะร่วมกับ ภูมิใจ ไอ้พรรคประชาชนของคุณเท้งนี่เขาบอกเขาไม่ร่วมงานกับคุณอนุทิน มันก็จบเลยครับ จบเลย มันก็จะเหลือกับภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนี่แหละครับ ใครเสียงมากกว่าคนนั้นก็เป็นนายกนะครับ ก็มองได้เลยว่านายกเนี่ย ชื่ออนุทินหรืออาจารย์เชนนะครับอาจารย์เชนนะครับ น่าจะเป็นสองคนนี้ครับ แต่ถ้าท่านอนุทินเป็นนายกเนี่ย ยังไงก็ ขอความกรุณา ขอความกรุณาหน่อยเถอะ ให้ ผ่อนผันให้ คนดีๆที่เขาต้องป้องกันตัวชีวิตทรัพย์สินได้พกปืนได้หน่อยเถอะนะครับป.12 นะครับท่านก็จะพิจารณาหลักเกณฑ์เข้มงวดหน่อยก็ได้นะครับ ไม่เราจะไปเชียร์ใครรักใครก็ได้นะครับ อย่างท่าน พลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยเป็นคนดีมากนะครับเป็นคนดีมากนะครับแล้วเป็นคนกล้าชนทุก step เลยนะครับเรื่องไหนที่คนอื่นไม่กล้าพูดเนี่ยพลเอกเสรีกล้าพูดนะครับ กล้าพูดกล้าทำนะครับแล้วก็มือสะอาดนะครับมือสะอาดนะครับ แต่ว่า มัน เสียงมันไม่ถึงฮะมันก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกแล้วครับนอกจากว่าถ้าเราไปลงคะแนนเลือกตั้งท่านก็จะได้ปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาหน่อยนะครับ เหมือนคุณพีรพันธ์ก็เหมือนกันครับคุณพีรพันธ์ก็ จะได้กี่เสียงมันอยู่ที่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ครับเรื่องสสเขตเนี่ยคงจะไปหวังยากนะครับคงจะไปหวังยากนะครับ ไตเติ้ลเดี๋ยวถ้าเกิดไตเติ้ลเข้ามานะครับ อาจจะช่วงสิ้นเดือนเนี่ยไตเติ้ล หลานชายนะครับ ไตเติ้ลมัติมัน เฟสวันเนี่ยอาจจะกลับไปที่ไร่องุ่นนะครับผมจะ เอามาไลฟ์คู่กันสักทีก็ได้ตามที่ FC เรียกร้องนะครับ ไม่รู้เขาไลฟ์คู่กับคุณปู่นี่มันจะ กล้าพูดอะไรเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จะครับครับครับอย่างเดียวสินะครับ เติ้ลเฟิร์สวันเติ้ลเฟิร์สวัน คิดอย่างไรเขมรบุกลาวใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ แดดมันโอ้ยเดี๋ยวผม หันสามรอบแล้วเดี๋ยวเลิกไลฟ์แล้ว มันจะยังไงวะเดี๋ยวนะฮะผมย้ายอุปกรณ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะครับ ลองหลบไปหน้ารถดิ แดดมันส่อง โอเคตรงนี้น่าจะ พอใช้ได้หน่อย อย่างนี้ครับเราต้องเข้าใจบริบทของฮุนเซนมัน ไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันต้องการสร้างกระแสความนิยมในตัวมันว่ามันสามารถปกป้องประเทศมันได้ เพื่อให้ประชาชนนิยมมันกระแสมันชิบหายไว้ป่วงแล้วจากการปะทะกับไทยสองรอบเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องหาเรื่อง จะไปทางเวียดนามก็ไม่ได้เจอตีนมาเจอไทยก็เจอตีนนะครับ มันก็มองว่าลาวดีกว่าฟาดกับลาวดีกว่า นะครับฟาดกับลาวดีกว่าเพราะลาวเนี่ย น่าจะ ทัดเทียมกับมันหน่อยนะครับมันก็ไปหาเรื่องกับลาวอีกนะครับ เดี๋ยวลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับลาวก็เปิดศึกกับเขมรนะครับ เนี่ยฮุนเซนนะ มันก็จะไปอ้างว่าพื้นแผ่นดินมันทับซ้อนกับประเทศลาวแล้วมันจะไปยึด พื้นที่บางส่วนของประเทศลาวเพื่อเรียกคะแนนนิยม มันกลับคืนมาตอนนี้มันเลี่ยติดดินแล้วนะครับ ค่านิยมของฮุนเซนฮุนมาเน็ตนี่เลี่ยติดดินแล้วนะครับ ดีครับมันไปรบกับลาวนะครับ <laughs> ดีครับไปรบกับลาวนะครับ แล้ว ถ้าทางการลาวขาดเหลืออะไรมานะครับ ก็ มาติดต่อรัฐบาลไทยนะครับ จะได้ช่วยแอบสนับสนุนอาวุธให้ แอบสนับสนุนกระสุนปืนใหญ่ให้ นะครับขอจากเวียดนามมั่งขอจากไทยมั่งนะครับ ไอ้คนเกเรอย่างฮุนเซนเนี่ยมันจะได้จบสักทีนะครับ ไปยุลาวดีกว่านะครับ ลาวมีเครื่องบินรบเหมือนกัน นะครับ ไปทิ้งระเบิดใส่ไอ้ฮุนเซนเลยกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบนะครับลาวมีกี่ลำก็ไม่รู้นะครับไปทิ้งระเบิดเลยผมว่าลาวกล้าทำนะ ประเทศไทยไม่กล้าทำเนี่ยลาวกล้าทำนะครับ ผู้นำลาวเขาไม่กลัวแล้วครับ เขาเป็นระบบ คอมมิวนิสต์นะครับ ถ้าคนนี้สิ้นไปเขามีคนขึ้นมาแทน แต่ที่กัมพูชาอำนาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุน อำนาจมันอยู่ที่ตระกูลฮุนถ้าตระกูลฮุน ไอ้ฮุนเซนตายห่าไปนี่อำนาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับอำนาจจะเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ปล่อยมันครับแดดส่องหน้านะครับ ผมย้าย4เที่ยวแล้วนะครับ <laughs> ย้าย4เที่ยวแล้วนะครับ ถ้าศักยภาพทางทหารแล้วเนี่ยเขาทัดเทียมกันนะครับลาวเขาก็มีประสบการณ์ในการรบนะครับ ลาวก็มีประสบการณ์ในการรบสูงนะครับ กับเขมรนี่ทัดเทียมกันนะครับแต่ลาวเนี่ยเขามีพันธมิตรนะครับมีพันธมิตรนะครับพันธมิตรคือเวียดนาม นะครับเวียดนามนะครับ เป็นพันธมิตรกับไทยด้วยนะครับ เราก็ ดูความชิบหายของไอ้ฮุนเซนมันนะครับ เดี๋ยวถ้าระหว่างมันรบกับลาวแล้วแม่นเสือก ทำปืนใหญ่ลั่นมาทำปืนคอลั่นมาใส่ไทยไทยเปิดศึกด้วยมึงโดนศึกสองด้านเลยนะครับ จับมือกันเลยไหมลาวเวียดนามไทยนะครับแบ่งกัมพูชาแม่นเป็น3ส่วนไปเลย นะฮะ อากาศแดดนี่ดีครับเนี่ยผมนั่งตากแดดเนี่ยนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันหนาวมันเย็นนะครับ เลยต้องใส่เสื้อแล้วก็นั่งตากแดดนี่ก็ดีครับ เสียงหัวเราะเด็กๆมาครับเมื่อคืนไม่มีคนเลยครับเมื่อคืนมีผม คนเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆเขามาจัดสังสรรค์อะไรกันไม่รู้อยู่ตรงข้ามครับ เขาบอกขออนุญาตบอกตามสบายเลยนะครับ เราเสียเงินมาเท่ากัน นะครับ ฮุนเซน มันถ้าเขมร ไอ้เขมรเนี่ยฮุนเซนนี่ถ้า ไปมีปัญหากับอเมริกาเนี่ยอเมริกาหิ้วแน่แต่มันเป็นประเทศเล็กๆ นะครับประเทศเล็กๆ ที่ไหนครับหิมะตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> ที่ผมอยู่จุดที่ผมอยู่นี่ อุณหภูมิ14องศาครับอุณหภูมิ14องศาครับ ฟินแลนด์-20แล้ว <laughs> ผมไม่เอาแล้วครับประเทศที่หนาวๆนะครับผมเป็นคนขี้หนาวอยู่ด้วยนะครับ ไม่ไหวนะฮะ ฮอลแลนด์ใช่ไหมครับโอ้โหหนาว มาก ดีครับก็มาฟังผมไลฟ์เนี่ยถือว่าเราเป็นคนไทยนะครับอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองเราก็มาพูดมาคุยกันนะครับ มาพูดมาคุยกันนะครับผมพยายามอ่านคอมเมนต์ท่านแล้วก็จะตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะฮะ ผมว่ามันหนาวไป เท่ากันหมดแหละประมาณ14องศานะครับ ปทุมกทมกาญจนบุรีอะไรเนี่ยนะครับเขาใหญ่ สวัสดีจากเต็นท์ข้างหน้าอ๋อ ไอ้นี่แสดงว่านั่งหัวเราะอยู่ข้างหน้าเนี่ยคอมเมนต์มาด้วยเนี่ยนะฮะ <laughs> หนาวทั่วกันไปหมดนะ ปกติผมใส่ขาสั้นครับนี่ต้องเอาขายาวมาใส่ครับ <laughs> ต้องเอาขายาวมาใส่ครับ บังเอิญได้กางเกงขายาวมา ได้กางเกงขายาวมา2ตัวนะครับ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งให้มาครับ ท่านผู้บัญชาการต่องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งให้มาครับ2ตัวนะครับ เขาจะให้ตัวเดียวครับ <laughs> นะครับผมแวะไปกินกาแฟไปเจอนะครับไปเจอเขาเขาบอกพี่ครับมอบของขวัญให้พี่หน่อยครับ นะครับ ผมก็บอกเฮ้ยไม่ต้องเอาไว้แจกเด็กเถอะบอกไม่เอาครับผมเคารพนับถือพี่ครับ ถ้ามึงจะให้ก็ต้อง2ตัวไม่นั้นไม่เอาเขาก็เลยต้องเอามาให้2ตัว <laughs> และไอ้ห่าถ้ามึงให้ตัวเดียวแล้วผมจะไปซักยังไงล่ะนะครับผมใช้อันนี้ไปเนี่ยผมซักแล้วมันจะได้สลับกันใส่นะฮะ <laughs> ปกติก็ไม่เคยใส่กางเกงทรงนี้แล้วครับมันกางเกงเหมือนกับกางเกง501กางเกงเทคนิคอลนะฮะ กางเกงเทคนิคอลนะครับ ที่ตำรวจเด็กๆเขาใส่กันนะไอ้เราแก่จะตายนะครับดันมาใส่อย่างนี้นะครับ มันใส่แล้วมันลื่นๆดีไงมันสบายดี ได้มา2ตัวครับ สวิต-7ใช่ไหมครับโอ้โห คนไทยเนี่ย ผมเนี่ย เคยไปประสบวิบากกรรมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเราไป เที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับพอขึ้นรถที่ไหนก็ไม่รู้นะครับขึ้นรถไฟไปนะครับแล้วผมก็บอกลูกชายว่า กระเป๋าเนี่ยให้คาดสะพายแบบพ่อเลยนะครับ เขาก็ไม่เชื่อไงเขาก็ถือว่าเขาโตแล้วจบปริญญาโทจากอังกฤษแล้วนะครับเอาเป้ไปวางไว้ข้างบน เป็นเป้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วมันมีแก๊งที่จะขโมยนะครับ มันเอาเป้แบบเดียวยี่ห้อเดียวสีเดียวกันเลยไปวางคู่กันพอเจอไปอีกสถานีมันเอาเป้เราลงไปแล้ว พอไปอีกสถานีมันก็คว้าเป้อีกอันลงลูกชายผมบอกเอ้ยเป้ผม มันก็บอกเป้มันนะครับมันก็พูดภาษาดัตช์ นะครับ มันไม่ใช่ชาวสวิตไม่ใช่ชาวดัตช์หรอกครับ ซึ่งถ้าเป็นชาวสวิตจริงๆเนี่ยเขาจะสุภาพเรียบร้อย มันเป็นพวก เหมือนกับพวกอะไรอ่ะพวก หลบหนีเข้าเมืองมานะครับอาศัยโจรกรรมบนรถ ไม่รู้ผมเนี่ยนั่งไลฟ์เนี่ยผมยังมีกระเป๋าผมก็ยังกอดสมบัติผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลมล้มไปก็สมบัติผมก็อยู่ในนี้มีอะไรก็ต้องยัดอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับมันต้องระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวมาอีกแล้วเบอร์อะไรอีก เมื่อกี้เบอร์1ไปแล้ว โอ้โหไอ้ห่าเบอร์หนึ่งนี่ กูว่ามึงใช้งบหาเสียงเกินแล้วละมั้งวนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับเนี่ย